สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับพลอยลีโป้นะคะ วันนี้จะมารีวิว HP Smart 2676 นะคะ ขอโทษที HP อะไรอะ HP DeskJet นะคะ 2676 โอเค มาเริ่มกันเลย ก็คือครั้งแรกแกะกล่องมา ปกติกล่องก็จะซีล บรรจุภัณฑ์ในรูปแบบนี้นะคะ คือจะไม่มีการแกะอะไรเลย ถ้าเป็นของใหม่ที่ว่าซื้อตามออนไลน์ที่ไม่มีพนักงานทำให้นะคะ ค่ะ ก็ ภายในกล่องนะคะ ก็จะมี ตลับหมึก Set up นะคะ ตลับสำหรับติดตั้ง จะเป็นสีกระดำนะคะ ตัวนี้เราจะใช้ก่อน ตัวนี้เราจะใช้ก่อนตลับหมึกค่ะ แล้วก็ล็อตใหม่นี้คือเขาจะมีตัวแถมให้เป็นตลับหมึกสีดำแถมเพิ่มอีก1ตลับนะคะ โอเค เขาก็จะมี สาย USB คือปกติแล้วร้าน เวลาจะขายก็จะบอกว่า เชื่อมต่อมือถือได้ลูกค้าก็จะงงว่า เฮ้ย แล้วมันก็เชื่อมต่อกับคอมไม่ได้ใช่ไหม ก็ไม่ใช่นะคะ ก็คือสามารถเชื่อมต่อกับคอมได้ ทั้งไร้สาย แล้วก็เสียบต่อสายโดยสาย USB นะคะ ค่ะ และที่สำคัญไม่ได้ คือมันพกพาไปข้างนอกก็ได้จริงนะคะ แต่อย่างน้อยมันก็ต้องมีปลั๊กไฟนะคะ ก็คือตัวนี้เป็นสายไฟสำหรับการ เชื่อมไฟฟ้าเข้าเครื่องนะคะ โอเค ในครั้งแรกนะคะ ก่อนติดตั้งเลย ครั้งแรกให้เราแกะสายไฟ แกะสายไฟเสียบปลั๊กนะคะ ก็ไม่มีอะไรมาก แค่แกะสายไฟเสียบปลั๊ก อันนี้เป็นวิดีโอแรกนะคะ พอดี ลูกค้าก็บางครั้ง ออกเป็นภาษาอังกฤษให้ลูกค้า ลูกค้าก็จะไม่ค่อยเข้าใจ ทางร้านก็เลยทำการอัดวิดีโอเป็นครั้งแรกนะคะ โอเค เสียบสายไฟเนาะ ไม่มีที่จับ เสียบสายไฟ โอเค เสียบปลั๊กได้เลยค่ะ โอเค กรีด เปิดเครื่อง ขอโทษทีนะคะ <laughs> โอเค เปิดเครื่องออกมานะ โอเค เราเสียบปลั๊กไฟแล้วนะคะ ตอนนี้ ทำการแกะพวกซีลต่างๆ กันกระแทกออกให้หมดนะคะ ไม่งั้นเราก็จะประกอบเครื่องไม่ได้ค่ะ โอเค แกะ ตัวนี้มีกัน ตัวนี้ไว้สำหรับการตลับหลุดออกจากแผง การเคลื่อนที่ โอเค แล้วตลับหมึกนะคะ ตลับหมึก ให้ใช้ตลับคู่นี้ก่อนนะคะ ตลับหมึก เวลาแกะ ต้องย้ำเลยนะ ตลับหมึกเวลาแกะ อย่าโดนพวกแผงวงจรไฟฟ้าหน้าตลับนะคะ เพราะมันจะทำให้มีคราบ แล้วเครื่องมันจะอ่านไม่ออก เวลาแกะให้พยายามดึงที่กระดาษออกมาก่อน ดึงกระดาษอะไรประมาณพวกนี้ค่ะ แต่อย่าจับพวกหน้าแผง หน้าแผงคือตรงนี้ นี่สีส้มๆตรงนี้ ค่ะ แล้วก็ลอก สีส้มออก เท่านั้นจบ โอเค ทีนี้ก็เปิดเครื่อง ให้ตลับมันย้ายเคลื่อนมาอยู่ตรงกลาง เพื่อที่เราจะใส่เข้าไปได้นะคะ เปิดเครื่องอยู่นะคะลูกค้าสักครู่ ย้ายไหม โอเค มาแล้ว ตลับก็ย้ายมาอยู่ตรงกลาง เราก็ใส่เข้าไป ดันเข้าไปนะคะ 2 สเต็ป ดันเข้า แล้วก็ดันขึ้น กึ๊บ โอเค โอเค ตลับที่2สีดำนะ ก็เหมือนเดิม อย่าจับหน้าแผงไฟฟ้า พยายามจับที่มันเป็นกระดาษ โอเค แล้วก็ลอกเหมือนเดิมค่ะ ที่เดิม ห้ามจับ ห้ามโดน ห้ามจับ ห้ามสัมผัส เพราะเราไม่รู้ว่ามือเรามีไขมันขนาดไหนนะคะ มันทำให้แผงวงจรไฟฟ้ารวน โอเค แล้วก็ดันเข้ากึ๊บ โอเค ดันเข้าแล้วดันขึ้นนะคะ เรียบร้อย ปิดฝา โอเค ใส่เข้าแล้ว ก็คือ ถ้าใส่เข้าแล้วเนี่ย รอสักพักหนึ่งมันก็จะขึ้น หน้าจอดิจิตอลจะขึ้นเป็นแท่งหมึกขึ้นมานะคะ มีสีกับดำ อันนี้เรียบร้อยนะคะ พร้อมใช้งาน แล้วก็ตัวสัญญาณ Wi-Fi พร้อมใช้งานนะคะ แต่ถ้าท่านไหนที่เสียบปลั๊กแล้ว on power ก่อน แล้วมันไม่ขึ้นตลับตลับขึ้นว่างเปล่าให้กดปิดเปิดเครื่องอีกรอบนึงนะคะ แล้วก็รอ 2 นาที โอเค ตอนนี้เครื่องพร้อมใช้งานแล้วนะคะ ขอทิ้งไว้แค่นี้ก่อนนะคะสำหรับการติดตั้งเครื่อง HP 2676 2675 และ 2677 ค่ะ ขอบคุณค่ะ